อ้าว
แอบมาถ่ายก็ถึงโดน
โดนอะไรครับ PDPI
PBPA
อ๋อ PDPA รีวิวรีวิว หาไอโอมดีกว่าไอโอมไปไหนวะ โอม ไปไหน ไหนว่าจะรีวิว service ไง
เอาล้างรถก่อนพี่รถสกปรกอะเนี่ย
วัดโท ตามโอมไปดีกว่า
ตามมาตามมา
ไปไหนไปไหนไปด้วยไปด้วย ตัดออก <laughs> เอ้ยนี่มัน ห้องลับปะเนี่ยโอมห้องเชือดปะเนี่ย
ศูนย์ราชการ สงสัยรถไฟฟ้ากันน้ำได้ไหมเดี๋ยวฉีดไปเลย อ๋อจะมีแนะนำนิดหน่อย ก็คือเวลาล้างให้ฉีดลงนะอย่าฉีดขึ้น
ทำไมอ่ะห้ามฉีดขึ้น
มาดูตรงนี้
ไหนเอ่ย
ตรงไหนดี เห็นตามขอบขอบไหมมันจะมีแบบว่าเหมือนแบบยังมีรูนิดนึง
อ่า
ตามโช้คอะไรเงี้ย คือถ้าสมมุติว่า ล้างตอนที่ ฉีดขึ้นอ่ะ มันมีโอกาสที่น้ำจะเข้าไปโดนแต่ตัวกล่อง ECU
อ๋อ
ใช่ ถามว่าเป็นปัญหาไหมก็ถ้าสมมติไม่สตาร์ทรถก็ไม่เป็น วิธีแก้คือปล่อยให้แห้งก่อนแล้วค่อยบิด แต่ถ้าแนะนำอย่าฉีดยังงัดขึ้น
เอ้ย แล้วถ้าอย่างเงี้ย รถลุยฝนได้ใช่ปะ
ชิวๆเลยถ้าลุยฝน ลุยได้ เรื่องที่บอกว่า
ผม
อย่าฉีดขึ้นเนี่ยคือหมายถึงแบบทำเป็นแบบนี้ ให้มันแรงๆแล้วยัดขึ้นแต่ถ้าสมมุติว่าแบบแค่นี้
กดแรง
ไม่เป็นไร ล้างได้เลย ล้างขั้นใต้อะไรเงี้ย
เฮ้ยผมไม่เชื่อว่ารถลุยฝนได้อะสตาร์ทเครื่องให้ดูหน่อย
ถามแจกัน หาแจกัน
โคตรเลียวไอ้เหี้ย
เปียกทั้งตัวแล้ว เนี่ยล้างรถหรืออาบน้ำวะ อ่ะ
อ่ะไฟติดแล้ว
มาแล้ว เดี๋ยวไม่เชื่อว่ามันล้างได้จริง อึ๊บ
นอกจากคนดูแล้วกูเนี่ยแหละไม่เชื่อ
อ่ะอันนี้คือ ระวังราคานะ
เชื่อจอติดว่ะ เอ้ย ล้อหมุน อือหือโดนกู
นี่ล้างไปเลย แต่จริงไม่ควรทำแบบนี้นะเวลาล้างรถ อันนี้ให้ดูว่าถ้าสมมติว่าฝนตกอ่ะ
มันลุยน้ำได้
ดูได้ ก็ถ้าตอนนี้มันพังก็คือ กูโดน
ใช่หลักฐานอยู่นี่หมดแล้ว
เห็นไหมมันล้างได้ชิวๆเลย ผมว่าผมบิดอยู่อ่ะ
โอ้โห โอ้โห
เปียกเปียกพอเปียกแล้ว
พอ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 
ก็สรุปคือมันล้างได้นะครับ อ้าว
อ้าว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 ยังไง
อ๋อลืมไปแล้ว เวลาปิดรถมันต้องชี้ตรงนี้อย่าไปชี้ที่ water เฉยเลย
อ๋อ ต้องเล็งหน้ามันด้วย
นี่คือล้างรถเสร็จแล้วฟิง
เอาอ่ะ
เป็นไง Sleek Type X Pro
กลับมา
นี่เป็นไงเรียกโคตรจะแบบว่า วัยรุ่น Gen Z
นี่
<laughs> วัยรุ่น Gen Z ตัวนี้จะเป็น Sleek Type X Pro นะครับ อย่างที่ทราบกันดี ตัวรถจะมี body ที่ใหญ่ที่สุดเลยของค่าย ถ้าเอาง่ายๆเลยคือ อยากได้ตัวแรง อยากได้ตัวจบ ต้อง Sleek Type X Pro นี่ของ Sleek เปิดไฟหน้าให้ดูด้วย สวยงามเนาะ
อ๋อ
เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวเผาโอเคมาที่ตัวรถเลย เปิดสตาร์ทรถตอนแรกจะบอกกีฬาไม่รวมทั้งหมด ทิ้งไว้แป๊บนึง เปลี่ยนเป็นเลขทริปแล้ว ก็จะมีบอกเลขทริป เลขไมล์ความเร็ว
อ่ะความเร็ว
แล้วก็บอกรอบ
บอกรอบ
บอกแบตเตอรี่2ลูกนะครับ ตัวนี้มี2ลูกเนาะ Type X Pro มีบอกเวลานี้ตั้งค่าได้ ตั้งเวลาได้ มีบอกว่า ขาตั้งลงอยู่นะ มีบอกเกียร์ ตอนนี้เป็น P อยู่เนาะ เพราะว่าขาตั้งลงอยู่ ก็ถึงจะมีอย่างนี้ก็สตาร์ทไปไม่ได้นะครับ ไม่มีขาตั้งอยู่
อันนี้อะไรครับ
เป็น GPS ครับผม GPS คือบอกว่า สัญญาณ GPS ยังทำงานอยู่ ถ้าเข้าแอปของ Sleek เนี่ยสามารถเช็คได้ว่ารถตัวนี้เนี่ยจอดที่ไหนทำอะไรอยู่ ตรงไหนบ้าง ใช่ จอดกี่ชั่วโมง อันนี้จะเป็นฟังก์ชันที่แม่บ้านชอบ คุณสามารถเช็คได้เลยครับว่ารถคันนี้ขับไปที่ไหนบ้าง จอดตรงไหนกี่นาทีกี่ชั่วโมง นี่ใครนะครับ ไปอาบอบนวดก็ระวังดีๆ <laughs> เมียจะเช็คอยู่
จอนี่เป็น TFT หรือเปล่า
จอตัวนี้เป็น TFT ดิใช่ไหมมันปรับโหมดผ่านแอป คือมันสามารถปรับได้นะทุกคน อันนี้คือ standard ของหน้าปัด แต่เราสามารถตั้งได้ให้เป็นคลาสสิกกับสปอร์ต หน้าใหม่ก็จะเปลี่ยนไปเดี๋ยวขึ้นรูป insert ให้ดูตรงนี้ ไป ส่วนเรื่อง TFT หรือ LCD เนี่ย เดี๋ยว แต่ข้อมูลตรงนี้ฟลิป
กันพลาด
<laughs> กันพลาด <laughs> กันพลาด มาเข้าเรื่องต่อ อันนี้แล้วกัน
มาประกับขวา
ไปกับขวาจะมีเพิ่มเกียร์นะครับ เพิ่มเกียร์ลดเกียร์ ไฟหน้า อันนี้สำคัญ หลายๆคนเดี๋ยวเขาจะผิด มาดูตรงนี้ก่อน ตรงเนี้ยมันคือจะบอกว่าไฟหน้าเราเปิดแบบไหนอยู่ อันนี้คือปิดไฟหน้า มันก็ไม่ได้ปิด 100% นะ มันจะมีไฟ daylight เปิดอยู่ แต่อันเนี้ยคือเปิดไฟมันจะเป็นไฟแบบ มาดูตรงกลางข้างหน้าเห็นขอบไหม
อ่ะ
ขอบนี้ไฟ daylight เนาะ แต่เราเปิดไฟเนี่ยมันมีไฟหลอกข้างในอีกทีหนึ่ง ตอนกลางคืนเปิดไฟอะไรอย่างงี้ ตอนนี้ auto คือถ้าสมมติไม่มืดมันมีแดดอยู่เงี้ยไฟยังไม่เปิด แต่พอกลางคืนจะเปิดอัตโนมัติ ใช่ แล้วก็ถ้าเมื่อตราบใดที่คุณกำลังใช้โหมด auto อยู่เนี่ย หรือดันสุดนะ มันจะไม่สามารถที่จะเปิดไฟสูงได้ เห็นปะ
อ่า
แต่ถ้าสมมุติว่าเปลี่ยนเป็นโหมดเปิดแบบปกติ manual มันจะเปิดไฟสูงได้นี่
อ๋อ
ใช่ แล้วก็จะมีเพิ่ม ไฟพาหมาก นี้เจ๋งมาก ตัวก่อนหน้านี้ตัวเพไม่มีแต่ตัวนี้มีไฟฉุกเฉินไฟฉุกเฉินแน่เหมือนเดิมเลยอย่างที่ผมบอกรถไฟฟ้าเหมือนรถน้ำมันทั่วไปนะครับมีไฟสูงไฟเลี้ยวแต่บอกเกียร์บอกอะไรก็ว่าไป
อะไรที่รถน้ำมันมีไฟฟ้ามี
มีหมด กับอีกโหมดหนึ่งที่รถน้ำมันคลาสเนี้ยราคาเนี้ยแม่งไม่มีให้แน่นอน คือระบบ Cruise Control
คืออะไรอ่ะ
ล็อกคันเร่งครับ มันจะเป็นระบบที่สมมติกดปุ๊บ
เอ้ย
ฮะดูล้อดูล้อนี่
ล้อหมุน
ล้อหมุน ล็อกคันเร่งหรือ Cruise Control ถามว่าประโยชน์คือยังไงสมมติลูกค้าเดินทางไกลเนาะ เราบิดนานๆก็เมื่อยมือใช่ไหมผมบิดเยี่ยเมื่อยว่ะ ทิ้งไว้แป๊บนึง แค่ control รถอย่างเดียว วิธีออก Cruise Control นะครับ แตะเบรกเติมคันเร่งหรือว่ากด Cruise Control ใหม่อีกรอบหนึ่งมันก็จะล็อกความเร็วให้ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งหลายๆคนสงสัยเรื่อง top speed 108 นะ
แต่ในสเปคเขียน105นี่
ใช่ อันนี้น่าจะเป็น ล้อลอย ถ้าสมมุติว่าผมบิดเองจริงๆเนี่ย100ถ้วนก็ตันละ ที่เหลือจะค่อยๆไหล มาที่เรื่องส่วนสูงนะครับ ก็เหมือนเดิม 170 ดึงๆเบาะตัว Sleek เนี่ยของ Type X นะครับ จะมีความนุ่มเป็นพิเศษ ต่างกับรุ่นอื่นมาก ใหญ่ด้วยกว้างนั่งสบายเลย ผมสูง 170 ก็ เต็มเท้าอ่ะ แต่รองเท้าเสริมส้นนะ เดี๋ยวถอดให้ เฮียความสูงหายไปเลยเฮีย <laughs> ก็เต็มเท้าอยู่เหมือนเดิม ยังเต็มเท้าอยู่อันเนี้ย สองข้าง
ยืนได้ไหม
กิน ต้องขย่งว่ะยืนไม่ได้ ก็แต่ว่าถ้านั่งเนี่ยก็เต็มเท้า เนี่ยเต็มตีนเลยโอ้ยตีนเลอะ <laughs> ถือว่านั่งสบายนะ ถ้ามีคนซ้อนก็คนซ้อนนั่งสบายอ่ะ เนี่ย เอ๊ะ เนี่ย เฟี้ยวไหมอ๋อแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็นความสะดวกสบายของรถ คือระบบพักเท้านะครับจะแบบผมชอบเรียกว่าเกือกม้า เวลาเอาออกนะ แค่เตะ ให้โดนโดนปะวะ นี่
ไอ้
เฟี้ยวฟ้าว
ไม่ต้องใช้มืองัด
ใช่ แค่เตะเอ๊ะ เป็นไงพื้นที่นั่งเหลือเยอะเลยอะ ดูดิ
เยอะจริง
ซ้อนสาม <laughs> แต่ไม่ควร
<laughs> ไม่ควรไม่ควรอันตรายนะครับ
แต่นั่งสบายมาก คือเต็มตูด มาก เหลือที่เยอะเกิน นี่เรียกว่าเป็นหัวใจของรถเลย เป็นมอเตอร์นะครับผม มอเตอร์ตัวนี้อยู่ที่ 3,000 วัตต์ แบบ half motor
เฮ้ย
นี่
ฮาร์ดวอเตอร์
half motor ส่วนโช้คเป็นโช้คไฮดรอลิกนะครับ อันเนี้ย ลูกค้าหลายคนถามเยอะมากว่าสามารถเอาของแต่งของอะไรมาสามารถใส่ได้ไหม อันนี้บอกก่อนเลยว่ารถน้ำมันใส่ได้นะ ของแต่งเวฟ อะไรพวกนั้นนะครับ รถเล็กในคลาสเล็กของรถน้ำมันเนี่ยเอามาแต่งเทียบได้เลย ขาทั้งคู่มีมาให้นี่ ใช้ง่ายด้วยความที่รถเบาด้วยก็แค่ เหยียบแล้วดันอ้าวเฮียแป๊บนึงทางไม่ได้ <laughs> อ่ะ
เดี๋ยวใจเย็น
เหยียบและดันขึ้นไม่ต้องใช้แรงเลยก็ขึ้นแล้ว
คนตัวเล็กก็ทำได้
ใช่ผมจริงผมแรงน้อยมากนะตัวนี้จากใต้เบาะน้อยนิดนึงนะฮะมีแค่นี้เองนี่ ยังเปียกอยู่เลยนะครับ <laughs> ที่ล้างเมื่อกี้เก็บของได้นิดหน่อยแล้วก็ที่ชาร์จแบต นี่เป็นไงถ้าเสียบตรงนี้ก็เข้าแบต2ลูกเลย
เฮ้ยที่เก็บของนิดเดียวเองอ่ะถ้าจะเพิ่มที่เก็บทำไงอ่ะ
ได้ ติด rack ท้ายสิครับตัวแบตเพิ่มเติมก่อนนิดนึงสัญญาณตรงนี้เป็น Wi-Fi เนาะบอกเน็ตก็คือเรามี GPS ที่แบตเราสามารถเช็คได้ว่าแบตอยู่ที่ไหนสมมติแบตหายโดนขโมยอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องกังวลนะครับมีบอกเหมือนกันคันหน้านะครับเป็นแบบอ่ะฝั่งนี้ด้วย <laughs> ดิสเบรก ฝั่งเดียวนะครับผมแล้วก็มีโช้คไฮดรอลิกเหมือนเดิม ก็ยังคงเหมือนเดิมทุกอย่าง <laughs> เหมือนเดิมทุกตัวทุกตัว Sleek ใช้เป็นดิสเบรกและไฮดรอลิกและอีกอันหนึ่งที่เหมือนเดิมทุกตัวไม่ว่าจะถูกหรือแพง คือเบรกจะเป็นแบบ CBS อันนี้ แอบ
เขาเรียกว่ามาตรฐานเดียวกัน
มาตรฐานเดียวกันหมดใช่แต่ว่าอันนี้ขอ ตีนิดนึงคือแบบว่า ราคา 99,900 เนี่ย รถน้ำมันนี่ได้ ABS แล้วนะ <laughs> แต่นี่ให้ CBS อยู่ก็ตามนั้นก็มันได้อย่างอื่นด้วยเนาะเป็นรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย นี่แกต่างให้อยู่นะครับ <laughs> ก็ถ้าสมมุติว่ามันได้ CBS จะดีกว่านี้แต่
ถ้าได้ ABS
ใช่ถ้าได้ ABS จะดีกว่านี้พูดผิด แต่ <coughs> มันก็มี จุดขายเล็กๆน้อยๆ
อ่า
CBS ราคา 99,000 มันก็ ไม่สมเหตุสมผลเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยมีส่วนลดพิเศษ ใครซื้อรถช่วงนี้และมาจากช่อง kaede รับส่วนลดไปเลยถึง
20,000ครับ
20,000 นั่น 20,000 20,000 เลยเป็นไงล่ะ 20,000 จาก
20,000
99,000 ก็ 79,000 นะ
79,000
เยอะเยอะมากนะครับ ใครสนใจด่วนๆตอนนี้เลย ตอนนี้เลยเท่านั้น สิ้นสุดโปรโมชั่นนี้เนี่ยจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ เดือนหน้าปะผมจะไม่ผิด
สิ้นเดือนนี้ละมั้ง
อาทิตย์เดือนนี้เหรอ
ไม่แน่ใจแฮะ
อ้าว ประมาณนั้นนะไม่รู้ต้องรอลุ้นดู
ต้องรีบจับจองก่อน
ต้องรีบเอาไปว่าต้องรีบเพราะมันมีกำหนดระยะเวลาอยู่นะครับถ้าไม่รีบเข้ามาเนี่ย 20,000 อดนะ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนี่ยรถขนาดนี้สเปคประมาณนี้ 99,000 คนอาจจะมองว่าอุ้ย 99,000 ไม่ได้ ABS เลยก็นี่ไงรถได้ 20,000 ถ้าไม่รีบคว้าไว้นี่ถือว่าพลาดบอกเลยสเปคเต็มๆอย่างนี้ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ที่ นี่เลย ช่อง kaede ตรงนี้ หรือตรงนี้เป็นเบอร์ผมเองนี่เดี๋ยวขึ้นไว้ IG Facebook ไปติดตามกันด้วยนะครับเผื่อมี
อ่า
อะไรสนุกสนุกเป็นกิจกรรมแล้วกัน เผื่อรอดูอะไรอย่างนี้และสามารถติดตามโปรโมชั่นเพิ่มเติมได้ที่
ใช่ หรือถ้าสนใจติดต่อมาที่ผมก็ได้นะครับถ้าไม่อยากคุยกับน้องโอม
เมื่อกี้มีไอหลุดมา <laughs> ก็คือติดต่อพี่เฮนรี่ได้นะครับเดี๋ยวขึ้น contact ให้
ขึ้นตรงไหนดีเอาตรงนี้เอาตรงนี้ด้วยเอาตรงนี้ด้วยเอาตรงนี้ด้วยเหลือหน้าพี่ไว้หล่อๆ
เยอะมันเราลำบาก โอเคประมาณนี้ก็คือใครสนใจก็นี่เลย รออยู่ 20,000 นี่ถือว่าคุ้มนะ
คุ้มดิเอาไปทำอะไรได้ตั้งเยอะ
ใช่และไม่ใช่แค่ตัว X ไง มันมีตัวอะไรอีกครับพี่เอลลี่ ที่มีส่วนลด 20,000
เรียกว่ามีหลายตัว
หลายตัว
X Play E 3 ตัวนี้
อ้าวเฮียก็เกือบทุกตัวนะ
ก็เกือบทุกตัว
ของน้องนี้ก็ 20,000 นะ
แต่น้องเล็กอาจจะเสียใจไปนิดนึงตัว S ตัว S ก็เหลือลดลงไป
อ๋อ
16,000 16,000 ก็ไม่น้อยนะ
16,000 16,000ก็เยอะอยู่ ใช่ทั้งหมดที่พูดมาคือเฉพาะตัวโปรเนาะ
ใช่ครับ
ใช่เฉพาะตัวโปรก็คือสามารถมาจับจองกันได้อารมณ์ง่ายๆนะเหมือนซื้อตัว standard ที่ลดราคา10,000แต่ได้แบตเพิ่ม1ก้อน
ถูกต้อง
ไม่คุ้มได้ยังไง สำหรับวันนี้น่าจะหมดแล้วไม่เหลืออะไรละ
ยังมีอยู่นิดนึง
มีอะไรว่ามา
เข้าสู่ช่วง <laughs>
และนี่คือช่วง ยังไงครับคาใจยังไง
นึกออกป่ะ รถที่มันแบบราคาหลัก 90,000 อะแต่เวลาเจอลูกระนาดอะเจอหลังเต่าอะคลูดเอาคลูดเอาคือขาดคือขาดตลอดเลยไม่เข้าใจนะผมว่าเป็นคนตัวสูงคิดว่าหลายๆคนที่เป็นคนตัวสูงอาจจะชอบแฮนด์มันสูง แฮนด์มันสูงแล้วมันแปลกๆอ่ะหรือมันขับแบบมันไม่ชินมือมันแปลกๆไงไม่รู้แฮนด์มันสูงแล้วก็มี ช่อง USB
ห้อง USB
ตรงนี้ครับ เขาทำช่องเนี่ยดีแล้วทำตรงนี้ดีแล้ว แต่ มันชาร์จช้ามากครับสุดท้ายกูก็เสียบ power bank อยู่ดีมีอะไรอีกไหม มาน้องโอมดีกว่า
ของผมเหรอเหมือนที่เยลลี่คล้ายๆกันคือเรื่องขาทั้งคู่ที่มันคูดเอาคูดเอาแม่งคูดจริงๆนะ
จริง
คือไม่เอาจริงป่ะ ไม่ต้องลูกระนาดก็ได้ หลุมข้างหน้าลองแพนไปดู เห็นร่องน้ำไหม เนี่ย ร่องน้ำตรงเนี้ยนี่
ลองเอามือชี้
แค่ตรงนี้ก็คูดละ <laughs> มันคูดง่ายเกินอันนี้ก็ไม่เข้าใจแต่วิธีแก้ถามมีไหมลูกค้าผมก็บอกว่าบางคนก็เปลี่ยน ขาตั้งคู่ไปเลยหรือบางคนก็คือเปลี่ยนโช้คให้แข็งขึ้น และยกโช้คให้สูงขึ้นนะครับหรือบางคนก็หงุดหงิดมากๆก็ถอดทิ้งไปเลยไม่ใช้ นะก็มีประมาณนี้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง อันเนี้ย เดี๋ยวผมทำให้ดูไม่รู้จะเป็นหรือเปล่าแต่หลายคนเจอคือเรื่องก็คือเป็นเรื่องที่ ผมส่วนตัวนะเจอ ใช้เองเจอเองคือเรื่องที่สมมุติเราสตาร์ทรถครั้งแรกเนี่ยมันบิดไม่ค่อยไปมันชอบกระตุกแต่นานๆทีจะเป็นนะไม่ได้ทุกครั้งแต่บ่อยก็คือสมมุติสตาร์ทปุ๊บขาตั้งคู่ขึ้นกด P อันนี้ยังหมุนอยู่แต่บางทีทุกคนมันหมุนไม่ไปมันจะหมุนกระตุกหมุนกระตุกหมุนกระตุกรอประมาณ3วิถึงจะบิดไป ไม่เข้าใจเหตุผลนี้เหมือนกัน ก็วอนนะครับว่า ใคร ลูกค้าไหนเจอนะครับก็คอมเมนต์มาบอกได้ จะได้เป็นสื่ออย่างที่ผมบอกตอนต้นเป็นสื่อกลาง ส่งไปถึงผู้สร้างเรา
ผู้สรรสร้าง
นะครับผู้สรรสร้างมี2เรื่องนี้หลักๆอีกเรื่องหนึ่งก็คือเหมือนกันสูง สูงมากคือผมเคยขับคันนี้ไปที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวถามว่าสบายไหม ไม่ควรทำตามนะแต่วิธีของผมคือ กูกดกูกระโดดแล้วกูปล่อย <laughs> หรือไม่ก็วางมือพาดอย่างนี้ไปเลยอ่ะคืออันนี้จะพูดตรงๆคำนั้นก็เมื่อยอยู่ เหมือนแบบเรายกแขนตลอดเวลา
เออ
มันก็เมื่อยแหละกูก็กด control แล้วกูก็อย่างนี้เลยอ่ะไม่ก็มือจับก็คร่าวๆปัญหาประมาณนี้
ถือว่าเป็นปัญหา ตัวที่ปัญหาน้อยที่สุดแล้วนะ
ใช่
มันเป็นปัญหาที่มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะสรุปเลยแล้วกันนะ
อ่ะ
คันนี้เนี่ยสำหรับ Daily Use เนี่ยมันเป็นรถที่ค่อนข้างดีดีมากเลยแหละเป็นตัวจบของหลายๆคนเลย ขับสบายเบาะสบายโช้คโอเคคือ มันไม่ได้แย่ เพราะว่า ฟังก์ชันที่พูดมาทั้งหมดอะเรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องฟังก์ชัน ในมือถือที่มันสามารถเชื่อมกับมือถือได้รถหลักแสนละกี่คันอะที่เชื่อมกับมือถือเราได้ปลดล็อกรถในคันในมือถือได้เรื่องของความประหยัดเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วโคตรประหยัด
หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเติมชาร์จ S Charge เนี่ย ครั้งหนึ่งใช้เวลาประมาณเท่าไหร่แล้วก็เท่าไหร่เนาะครั้งหนึ่งในชาร์จประมาณชั่วโมงหนึ่งตีไป
ใช่ประมาณ
ก้อน ละชั่วโมง ถามว่าเสียเท่าไหร่ลูกค้าบอกเสียครั้งละ10 บาท
ใช่
ซึ่งในลูกค้าเป็นคนบอกนะถ้าสมมุติใครได้มากหรือน้อยกว่านี้ก็แจ้งได้อันนี้ ผมไม่เคยลองชาร์จเองเหมือนกันเพราะว่าก็ไม่อยากเอาเงินตัวเองไปเสีย นะครับก็อาจจะรบกวนลูกค้าใครซื้อไปแล้วคอมเมนต์บอกหน่อยว่าชาร์จครั้งนึงเนี่ยเสียกันเท่าไหร่นะครับไป
โดยสรุปเป็นรถที่คุ้มค่า
และมี spoil นิดนึงคลิปหน้าจะไม่ใช่ไฟฟ้า
เอ๊ อย่าพูดอย่างนั้นดิเดี๋ยวเขารู้หมด
เอาคลิปหน้าจะไม่ใช่ไฟฟ้าไงใครจะรู้
พวกคุณอยากดูตัวไหนเม้นมาเม้นมา
เม้นเลยเม้นเลยเดี๋ยว insert ข้างหลังให้ดูไม่ต้องเข้าไปดูเลยนี่เม้นเลย แล้วมีตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
นู่น
มันไม่เห็นว่ะงั้นเดี๋ยวขึ้นรูปให้ตรงนี้ <laughs>
<laughs>
ไม่มีอีกแบรนด์หนึ่ง
โอ้ยไม่ใช่อีกแบรนด์หนึ่งอีกหลายแบรนด์เลย
ว่ะมัน 3-4 แบรนด์เลยนะ
ใช่ แต่ หมกเม็ดไว้ก่อน
ผมไม่ไปก่อนไปคันไหน
<laughs> เฮ้
อยากดูรีวิวคันไหนหรือรถไฟฟ้าคันไหนเนี่ย EM Sleek หรืออยากดูน้ำมันไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ นี่
นะ
<laughs> อยากดูคันไหนของแบรนด์นั้น
หรืออยากให้ใช้อยากให้คาใจกับคันไหนบอกมา
ได้อ๋อไม่ใช่แค่รถที่เรามีนะครับ อยากให้เป็นรีวิวรถของแบรนด์ไหนบอกเลย เราพอจะไปรีวิวให้คุณได้อยู่ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนก็ตาม
ถูกต้อง
ใช่ไม่จำเป็นต้องเป็นแบรนด์เขียว
แล้วกูจัดคาใจทุกคันแน่
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ฟ้าแบรนด์ปีกนกกูไปหมด
ไปหมด
<laughs> ไปหมด
ฝากกดไลค์กดแชร์กดอะไรนู่นนี่นั่นกดให้หมดเลย <laughs> โอเคบ๊ายบาย
กดตาม นี่ โอเค ไปดี